เรื่องราวที่สอดแทรกการใช้ชีวิตแบบสมถะ รู้ทันความคิดเหนือคนทั่วไป ปลูกฝังให้เราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ บทที่ แปดร้อยห้าสิบเอ็ด ระหว่างที่สามคนออกจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ากำลังไปที่ร้านอาหาร มีเสียงตื่นเต้นลอยเข้ามาหูพวกเขา เย่เฉิน เซียวเฟิน เมื่อพวกเธอหันไปมอง เห็นมีเงาร่างหลายคนเดินมาทางพวกเขา พวกเขาเหล่านี้คือเพื่อนที่เติบโตที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้ามาด้วยกัน แต่ในจำนวนคนเหล่านี้ส่วนมากแล้วเข้ามาตอนเขาออกจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าไปแล้ว เขาก็เลยไม่ค่อยรู้จัก หลังจากที่ออกจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแล้ว เพื่อนหนึ่งเดียวที่เขายังติดต่ออยู่ก็คือ จางเฮา เพื่อนสมัยตอนที่อยู่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าของเขา หลายปีก่อนที่เย่เฉินใช้ชีวิตอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า โดยความที่พ่อกับแม่ของเขาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต เขากลายเป็นคนที่พูดน้อย และถึงขั้นที่สันโดษ ในเวลาวันหนึ่งอาจจะไม่ได้คุยกับใครเลยแม้แต่ประโยคเดียว เย่เฉินที่เข้ากับคนอื่นไม่ได้เลยสักอย่าง เขาเลยถูกเมินจากเด็กคนอื่นเป็นประจำ เย่เฉินจำได้ว่าตอนที่เขาโดดเดี่ยว เจ้าเฮาที่อายุโตกว่าเขาจะเป็นคนแรกที่ยืนออกมาเป็นคนแรก และมาเล่นกับเขา และหลังจากนั้นมาหลายปี ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนยิ่งแน่นแฟ้นมาก เจ้าเฮาและเย่เฉินอายุเท่ากัน แต่เจ้าเฮาโตกว่าไม่กี่เดือน ทั้งสองคนออกจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าไปพร้อมกัน แล้วออกไปเลือกที่ทำงานก่อสร้างด้วยกัน ลำบากไปด้วยกัน และเหนื่อยไปด้วยกัน เป็นเพื่อนที่ฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันอย่างแท้จริง แต่สิ่งที่เจ้าเฮาต่างจากเย่เฉินก็คือ ตอนที่เย่เฉินได้เงินมาแล้ว จะแอบส่งให้สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า แต่ตอนที่ได้เงินมา เขาก็แอบเก็บไว้ และออกจากสถานที่ก่อสร้างไปทำธุรกิจเล็กๆที่เมืองไฮ สำหรับเย่เฉินแล้ว การกระทำของเจ้าเฮาเป็นเรื่องที่เข้าใจและยอมรับได้ ออกมาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า คนส่วนใหญ่ไม่มีที่พึ่งพา ใครๆก็อยากเก็บเงินเพื่อสร้างรากฐานให้กับตนเอง เพราะเด็กกำพร้าไม่เหมือนคนอื่น คนอื่นยังมีพ่อแม่ คนอื่นยังมีญาติ คนอื่นยังมีบ้านที่บังแดดหลบฝนได้ แต่เด็กกำพร้าไม่มีอะไรเลย ถ้าวันนี้ไม่มีเงินก็ไม่ได้กินข้าว แถมคืนนี้อาจจะต้องนอนข้างถนน ที่เย่เฉินออกจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแล้วไม่ได้คิดเพื่ออนาคตตัวเอง เหตุผลส่วนใหญ่ก็คือ พ่อของเขาเคยสอนไว้ว่า ที่เขามีชีวิตรอดถึงอายุสิบแปดได้ ก็เพราะบุญคุณของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าและป้าลี ตัวเขาจึงต้องหาวิธีตอบแทนบุญคุณนี้ และสิ่งนี้ยังเกี่ยวข้องกับการศึกษาของเย่เฉินได้รับในช่วงเด็กอย่างมากอีกด้วย ช่วงวัยเด็กของเย่เฉิน เย่เฉินเป็นคุณชายของตระกูลเย่ เขาถูกเลี้ยงอย่างหรูหราและฟุ่มเฟือยตั้งแต่เด็ก และเขาได้เรียนรู้จากปรัชญาขงจื้อ การศึกษาที่ยอดเยี่ยมระดับชาติ จิตวิญญาณเขาเหมือนจิตวิญญาณของขงจื้อ มีความโกรธและรู้สึกโศกเศร้าที่ผู้คนที่ยากลำบากไม่ได้รับความเป็นธรรม ด้วยเพราะสาเหตุนี้ เขาจึงต่างจากทุกคนในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ตอนนี้เจ้าเห่าที่คึกคักได้เดินเข้ามา พูดด้วยความตื่นเต้นว่า เย่เฉิน เพื่อนรักของฉัน เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เมื่อหลายปีก่อน เจ้าเห่ากับเย่เฉินนอนอยู่ที่เพิงของสถานที่ก่อสร้างด้วยกัน และแบกปูนขนอิฐด้วยกัน ทั้งสองคนคอยช่วยเหลือกันและประคองไปกันหลายปี หลังจากนั้นมาเจ้าเห่าเก็บเงินได้หลายหมื่น และเขาไปเจอหญิงที่ชอบในสถานที่ก่อสร้าง แล้วก็ได้ตามผู้หญิงคนนี้ไปที่เมืองไฮ ไม่ได้เจอกันหลายปี ใจของเย่เฉินรู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อย เจ้าเฮาพวกเราไม่ได้เจอกันสามปีใช่ไหม หลายปีที่ผ่านมานายอยู่เมืองไห่เป็นไงบ้าง เจ้าเฮาได้ยินที่เย่เฉินถามและหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า ก็ไม่เลว ยังกินอิ่มนอนหลับ เย่เฉินถามต่อ แล้วหญิงที่นายรู้จักที่สถานที่ก่อสร้างล่ะ แต่งงานกันหรือยัง เออ สีหน้าของเจ้าเฮาปรากฏความเศร้าใจ แต่เขาก็ยิ้มอย่างไม่สนใจอะไรมาก แต่งงานอะไรล่ะ ก็แค่คบกันมาสองสามปี แต่ก็ไม่ได้คุยเรื่องแต่งงานกันเลย ฉันไม่มีสินสอด ไม่มีเงินซื้อบ้าน ทางพ่อแม่ของฝ่ายหญิงดูถูกฉัน พ่อแม่ของเธอเป็นฝ่ายเป่าหู พูดจนแฟนฉันก็ดูถูกฉันไปอีกคน สุดท้ายเธอก็เลิกกับฉันไป เย่เฉินขมวดคิ้วและถามว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นนานแค่ไหนแล้ว เจ้าเฮายิ้มแล้วตอบว่า เดือนก่อนนี้เอง เย่เฉินพยักหน้า ผู้หญิงคนนั้นจะเสียใจที่ไม่ได้เลือกนาย บทที่แปดร้อยเจ็ดสิบสอง พูดจบก็ได้ถามต่อว่า ฉันนึกขึ้นมาได้ ฉันยังไม่ได้ถามนายเลย นายอยู่ในเมืองไฮใช่ไหม แล้วทำไมถึงมาที่จินหลิงได้เร็วขนาดนี้ เจ้าเฮายิ้มแล้วตอบว่า เป็นเพราะความบังเอิญมากกว่า ทางหน่วยงานส่งให้ฉันมาปฏิบัติงานนอกสถานที่ ฉันเพิ่งถึงเย็นนี้เอง และเพิ่งจะลงจากรถทัวร์ ฉันเห็นนายคุยในกลุ่มแชท ฉันก็เลยมาที่นี่ทันที เย่เฉินถามไปด้วยความสงสัยว่า นายทำธุรกิจส่วนตัวไม่ใช่หรือ ทำไมถึงกลับมาทำงานได้ เจ้าเห่ายิ้มอย่างลำบากใจและพูดว่า ช่วงนี้ธุรกิจตกต่ำ ทำธุรกิจไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะ และสองปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจไม่ค่อยดี ทำอะไรไม่ค่อยง่ายเลย พูดจบ เขาได้มองไปหาเสี่ยวสู้หลันและยิ้ม เย่เฉิน คนนี้คือภรรยาของนายหรือ เย่เฉินพยักหน้าและตอบว่า คนนี้คือภรรยาของฉัน เสี่ยวสู้หลัน และเย่เฉินก็ได้แนะนำว่า เจ้าเห่าให้เสี่ยวสู้หลัน สู้หลัน คนนี้คือเจ้าเห่าเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันตอนอยู่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เจ้าเห่าหัวเราะและพูดว่า เย่เฉิน นายโชคดีมากเลยนะ ที่ได้ภรรยาที่สวยแบบนี้ เสี่ยวสู้หลันหัวเราะและพูดว่า ขอบคุณค่ะ เจ้าเห่าพยักหน้าแล้วทำเป็นบ่นกับเย่เฉินว่า เย่เฉิน นายไม่จริงใจเลยนะ หลายปีที่ผ่านมาไม่เคยติดต่อพวกเราเลย หลังจากที่ป้าหลีเป็นโรคโลหิตมีสารของปัสสาวะ ป้าหลีบอกว่านายไปเยี่ยมป้าหลีหลายครั้งมาก แต่นายกลับหลบหน้าเพื่อนพี่น้องอย่างพวกฉัน นายทำแบบนี้ทำไม เย่เฉินหัวเราะและตอบอย่างจริงจังว่า ช่วงนั้นชีวิตลำบากอยู่ เลยไม่อยากให้คนอื่นเห็น เย่เฉินก็มีเกียรติในตัวเองเหมือนกัน หลังจากที่แต่งงานกับเสี่ยวสู้หลัน มีคนพูดเสียดสีว่าเขาเป็นคนไม่มีค่า ไอ้ยาจกเป็นลูกเขยแต่งเข้า ถึงเขาจะไม่สนใจว่าคนอื่นจะมองเขาอย่างไร แต่สำคัญพี่น้องในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแล้ว เขาไม่อยากให้พี่น้องที่อยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเห็นสภาพที่ลำบากแร้นแค้นของตัวเอง เจ้าเห่าพูดอย่างจริงจังว่า เพื่อนรักของฉัน เมื่อหลายปีก่อนเราก็นอนอยู่ที่เพิงของสถานที่ก่อสร้างด้วยกันหลายปี มันโถยังฉีกกันเป็นสองชิ้น แบ่งคนละครึ่งได้เลย นายจะเกรงใจอะไรต่อหน้าฉันอีก สิ่งที่สำคัญ หลายปีที่ผ่านมา ชีวิตฉันไม่ได้ราบรื่นนะ แต่นายดูฉันสิ ฉันก็เฮฮาได้ไม่ใช่หรือ เย่เฉินพยักหน้าเบาๆ ตอนนี้หลี่เซียว มีสีหน้าที่ขำแล้วจ้องเจ้าเฮา พี่เฮาจื้อ ทำไมพี่ไม่ทักทายฉันสักที เจ้าเฮาถึงมองไปที่หลี่เซียวเฟิน และจ้องหน้าเธออยู่พักใหญ่ ถึงได้พูดออกด้วยความตกใจว่า เธอ เธอคือเสี่ยวเฟินหรือ เจ้าเฮาก็เหมือนกับเย่เฉิน เขาออกจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าตอนอายุสิบแปด และไม่ได้กลับมาอีกเลย ตอนนั้นหลี่เสี่ยวเฟินเพิ่งอายุสิบสามสิบสี่เอง ตอนนั้นยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลย แต่หลี่เสี่ยวเฟินในตอนนี้กลายเป็นสาวสวยแบบเต็มตัวแล้ว ความแตกต่างมีไม่น้อย หลี่เสี่ยวเฟินหัวเราะและพูด นี่ฉันเอง มีอะไรนายต้องทำหน้าตกใจขนาดนี้ด้วย เจ้าเห่าหัวเราะออกมา เธอเป็นผู้หญิงที่มีความเปลี่ยนแปลงเยอะมาก ตอนนั้นเธอผอมและผิวเหลือง แถมยังเตี้ยอีกด้วย ดูยังไงก็เหมือนทอม แต่ดูตอนนี้สิกลับกลายเป็นสาวสวยไปแล้ว ลี่เสี่ยวเฟินตอบด้วยความเขินว่า เจ้าเฮานายอย่าชมฉันเกินจริงนะ ตอนนี้พี่สะใภ้อยู่ด้วย ฉันจะถือว่าสวยได้ยังไง ระหว่างที่พูด เธอก็มองเสี่ยวสู้หลัน ความอิจฉาก็ปรากฏบนใบหน้าอย่างชัดเจนยิ่งขึ้น เจ้าเฮาหัวเราะและพูดว่า เธอก็อย่าดูถูกตัวเองขนาดนี้สิ ตอนนี้เธอก็เป็นสาวสวยหนึ่งในแสนเลยนะ ตอนนี้ลี่เสี่ยวเฟินเขินอายจนพูดอะไรไม่ออก ก็ได้มีโทรศัพท์โทรเข้ามา เมื่อเธอรับสายก็ปรากฏสีหน้าที่ร้อนรนและบอกทุกคนว่า เมื่อกี้เจ้าของร้านอาหารโทรมา บอกว่าระบบไฟฟ้าที่ร้านอาหารเก่าแล้ว มันเกิดไฟฟ้าลัดวงจร วันนี้คงซ่อมไม่เสร็จ น่าจะต้องรอวันพรุ่งนี้ วันนี้อาจไม่ได้เปิดร้านแล้ว อ๋อ เจ้าเห่าพูดโพร่งออกมา งั้นเราก็ต้องหาร้านอาหารใหม่กระทันหันสินะ ลี่เซียวเฟินพูดออกมาด้วยความลนลานว่า ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คนเขากินข้าวกัน หาที่นั่งในร้านอาหารกระทันหันแบบนี้คงไม่ใช่เรื่องง่าย เมื่อเย่เฉินได้ยินแบบนี้แล้ว เมื่อเย่เฉินได้ยินแบบนี้แล้ว เขาจะลองโทรไปถามหงฮา เทียนเซี่ยงฟู่ยังมีโต๊ะว่างไหม ขณะเดียวกัน รถเบนซ์สีดำได้มาจอดอยู่ข้างๆทุกคน บทที่ แปดร้อยห้าสิบสาม หน้าต่างของรถเบนซ์ถูกเลื่อนลง เย่เฉินเหลือบตาไปมอง เขารู้จักคนที่ขับรถคันนี้ คนนี้คือเจียงหมิง คนที่วันนี้เสนอจัดงานเลี้ยง แต่เย่เฉินไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับเขา เจียงหมิงใส่ชุดสูทและรูปร่างอ้วนนิดหน่อย เมื่อเห็นทุกคนเขาได้จอดรถและชะโงกดูและพูดว่า โธ่เอ้ย ขอโทษจริงๆนะที่ทำให้ทุกคนรอนานเลย ระหว่างที่พูด สีหน้าของเขาปรากฏความเย่อหยิ่งและตั้งใจอธิบายว่า โธ่ก็เพราะรถติดและเสียเวลาไปหน่อย ฉันก็เลยมาสาย มีคนอุทานด้วยความตกใจและพูดว่า เจียงหมิง นายขับรถเบนซ์แล้วหรือ นายออกรถตั้งแต่เมื่อไร เจียงหมิงหัวเราะและตอบว่า ก็ออกรถเมื่อสองวันก่อน เย่เฉินเข้าใจแล้วว่าทำไมเจ้าคนนี้ถึงอยากที่จะจัดงานนักหนา ความจริงแล้วเขาอยากที่จะโชว์รถใหม่ให้เพื่อนๆ ขณะนี้มีคนถามเจียงหมิงว่า เจียงหมิง รถนี้รุ่นอะไรหรือ คงจะแพงสินะ เจียงหมิงหัวเราะอย่างได้ใจและทำถ่อมตัวว่า โอ้ย ก็แค่รถเบนซ์ อี สามร้อยเฉยๆ ไม่ใช่รถที่ดีอะไร คันนี้ก็ประมาณห้าแสนหยวน เฮ้ย ทุกคนอุทานออกมาด้วยความตกใจ มีคนบอกว่า อุ๊ย เจียงหมิง นายเก่งมากเลยนะ เพิ่งออกไปสู่สังคมไม่กี่ปีก็สามารถซื้อรถที่แพงแบบนี้ได้แล้ว ใช่ใช่ พวกเรายังนั่งรถเมล์กันอยู่เลย นายกลับได้ขับรถเบนซ์แล้ว บุญวาสนานี้แข่งกันไม่ได้จริงๆ แหม คนเราแข่งกันได้ทุกอย่าง แต่บุญวาสนาแข่งกันไม่ได้จริงๆ โธ่เอ้ย ก็ความหมายเดียวกันนั่นแหละ พูดความในใจสักประโยคนะ คนที่ออกจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า พื้นฐานแล้วเป็นคนที่ไม่มีที่พึ่งอยู่แล้ว จุดเริ่มต้นของพวกเขาตกต่ำกว่าคนทั่วไปเยอะมาก ถ้าคนทั่วไปเริ่มจากศูนย์ พวกเขาอาจเริ่มจากติดลบก็ได้ จนถึงตอนนี้ เด็กกลุ่มที่ออกจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเมื่อหลายปีก่อน ส่วนมากมีเงินเดือนที่ต่ำๆมากๆ อาจจะไม่ได้มีงานที่ดีๆทำ และยิ่งไม่มีเงินเดือนและสวัสดิการที่ดี ฐานะทุกคนตามความจริงแล้วคือจนมาก นอกจากเย่เฉินและเจียงหมิงแล้ว เพื่อนๆที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าคนอื่น ที่สามารถซื้อรถได้ไม่มีเลย ทุกคนที่เห็นรถเบนซ์ของเจียงหมิงแล้ว ก็เลยรู้สึกอิจฉา และยกย่อง เจียงหมิงหัวเราะอย่างได้ใจและโบกมือ ก็ใช้ได้อยู่ สำหรับฉันแล้ว รถคันนี้เป็นเพียงเศษเงิน ไม่ได้มีค่าอะไร ระหว่างที่พูด เขาเห็นเย่เฉินที่ยืนอยู่ในกลุ่มคนเหล่านี้ สีหน้าของเขาเปลี่ยนไป ไม่คิดเลยว่า เย่เฉินเจ้าศัตรูคู่อาฆาตคนนี้ กลับเร็วกว่าตนเองหนึ่งก้าว ตอนที่อยู่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เขาชอบดูถูกคนอย่างเย่เฉิน และอยากที่จะสั่งสอนเย่เฉินอยู่หลายครั้ง แต่เขาสู้ไม่ได้ สุดท้ายก็ถูกเย่เฉินเอาคืนอย่างสาสม หลายครั้งหลายคราว เย่เฉินกลายเป็นเงามืดในใจเขา ทำให้เขาไม่สามารถยอมได้ เขาคิดตลอดว่า อย่ามองว่าเย่เฉินอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ต่อสู้เก่งนะ แต่เมื่อเขาจะต้องเข้าสู่สังคมแล้ว เย่เฉินต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากแน่ เขาจ้องมองการแต่งกายของเย่เฉินแล้ว ในใจของเขายิ้มอย่างเยือกเย็น ทั้งเนื้อทั้งตัวของปลอมทั้งหมด เขาไม่ได้มีงานดี แต่เมื่อเขามองไปที่เสี่ยวสู้หลันแล้ว ดวงตาเขาส่องประกายและตื่นตะลึงทันที ในชีวิตจริง เขายังไม่เคยเจอผู้หญิงที่สวยแบบนี้เลย บทที่ แปดร้อยห้าสิบสี่ สิ่งนี้ทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะคิดในใจก็คือ ผู้หญิงคนนี้จะเป็นเพื่อนของเราตอนยังอยู่ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า แต่ไม่ว่าเขาจะนึกอย่างไร ก็นึกความทรงจำที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนนี้ไม่ออก นึกถึงตอนนี้ ใบหน้าของเจี้ยงหมิงยังมีรอยยิ้ม และแฝงไปด้วยความหยิ่ง และไปทักทายเย่เฉิน อ้าว คนนี้ไม่ใช่เย่เฉินหรือ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เย่เฉินหัวเราะและพูดว่า ไอ้ก้อนใหญ่ ไอ้ก้อนใหญ่เป็นฉายาของเจี้ยงหมิงตอนอยู่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า พอเจ้าคนนี้กินจุ แถมยังอ้วนอีกด้วย เขาก็เลยชอบตดเหม็นมาก ที่สำคัญเจ้าคนนี้ ตอนตดไม่ดูสถานที่เลย ตอนเรียน ตอนเล่นก็ตด ตอนกินก็ตด ตอนนอนก็ตด ตอนนั้นเพื่อนก็มีความกังวลกับการตดของเขามาก ลำบากใจจนไม่อยากพูด สุดท้ายก็ถูกตั้งฉายานี้ขึ้นมา เรียกว่าไอ้ก้อนใหญ่ เจียงหมิงคิดไม่ถึงว่า เย่เฉินเจอเขาครั้งแรกจะเรียกฉายาแต่ก่อนของตัวเอง ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกขายหน้านิดหน่อย ยังไม่รอให้เจียงหมิงพูดออกมา วัยรุ่นที่อยู่หลังเขารู้สึกไม่พอใจและพูดว่า อ้าว เย่เฉิน นายพูดแบบนี้ได้อย่างไร ทำไมถึงกล้าเรียกฉายาแต่ก่อนของประธานเจียง ตอนนี้ประธานเจียงเป็นถึงผู้บริหารระดับสูงของบริษัทมหาชนจำกัดนะ คุณพูดอะไรก็เคารพหน่อย เย่เฉินเหลือบตาไปมองคนพูด จำได้เลือนลางว่าเขาชื่อเจิ้งเสียง เมื่อหลายปีก่อนเคยเป็นพรรคพวกของเจียงหมิงคนหนึ่ง ไม่คิดเลยว่าหลายปีผ่านไปเขายังตามเจียงหมิงอยู่ เย่เฉินก็ได้ขมวดคิ้วเล็กน้อย และพูดเบาๆว่า ขอโทษด้วยนะครับ ผมเรียกเขาแบบนี้ตั้งแต่เด็ก เรียกจนชินแล้ว เจียงหมิงมองไปหาเสี่ยวสู้หลัน พบว่าเสี่ยวสู้หลันมีสีหน้าที่จะขำออกมากับฉายาของเขาทันใดนั้น ก็รู้สึกโกรธและพูดโจมตีกลับไปว่า เย่เฉิน นายดูแล้วก็มีงานมีการที่ดีทำ นายขับรถอะไรมาล่ะ เจียงเสียงรีบพูดต่อจากเจียงหมิงและหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ยประธานเจียง คำพูดของท่านรุนแรงเกินไปนะ ฉันได้ข่าวมาว่าเย่เฉินไปเป็นลูกเขยแต่งเขา เป็นภรรยาที่เป็นฝ่ายเลี้ยงเขา เขามีข้าวกินก็ถือว่าโชคดีแล้ว ยังจะถามเขาขับรถอะไรหรือ แบบนี้ไม่เป็นการตั้งใจให้เขาขายหน้าหรือ โธ่เอ้ย พูดผิดพูดผิด เจี้ยงหมิงตีไปที่หัวของตัวเอง และตั้งใจพูดว่า ขอโทษนะเย่เฉิน ฉันเป็นคนพูดตรงๆ หวังว่านายจะไม่ถือสานะ ถึงเขาจะพูดแบบนี้ แต่ในใจของเขาตอนนี้ขำกลิ้งแล้ว เย่เฉินเอ้ย เย่เฉิน ฉันจะดูว่านายจะไปต่ออย่างไร เย่เฉินกลับยิ้มและพูดว่า ไอ้ก้อนใหญ่ ฉันคิดว่าที่นายชอบตดเป็นเพราะนายมีลำไส้ที่ต่อตรงเข้าไปกับตูด คิดไม่ถึงเลยว่านายเป็นคนพูดตรงๆด้วย ตอนพูดนายคงใช้หลอดลมแน่เลย เหมือนกับลำไส้และหลอดลมของนายคงตรงเหมือนกันสินะ เมื่อทุกคนได้ยินคำพูดที่หยอกล้อนี้ก็ได้หัวเราะออกมาทันที เขาคิดไม่ถึงเลยว่าคำพูดประโยคหนึ่งของตัวเอง คำพูดที่ตรงๆ กลับทำให้เย่เฉินจับจุดบกพร่องของตัวเองได้ และพูดเสียดสีกับทันใดนั้น สีหน้าของเจี้ยงหมิงแย่ลง ตอนนี้เขาไม่สนใจเรื่องจะโกรธหรือไม่โกรธแล้ว สิ่งที่เขากลัวที่สุดตอนนี้ก็คือเซี่ยวสู้หลันจะมีความทรงจำที่ไม่ดีเกี่ยวกับตัวเขา เขาก็เลยรีบตรงไปหาเซี่ยวสู้หลันแล้วยิ้มและถามว่า เฮ้ ฉันไม่คุ้นหน้าสาวสวยคนนี้เลย อาจเป็นเพราะฉันไม่ได้กลับมาสถานเลี้ยงเด็กกำพร้านานแล้ว ฉันถึงจำเธอไม่ได้ เธอบอกฉันได้ไหมว่าเธอชื่ออะไร ลี่เสี่ยวเฟินที่อยู่ข้างๆ พูดอย่างไม่พอใจว่า เฮ้ย เจี้ยงหมิง นายคนนี้ไม่มีบุญตาเลย นายรู้ไหมว่าคนนี้เป็นใคร คนนี้คือพี่สะใภ้ของเรา และเป็นภรรยาของพี่เย่เฉิน อะไรนะ เจี้ยงหมิงเหมือนคนที่ถูกฟ้าผ่า ตีเขาให้ตาย เขาก็ไม่เชื่อ สาวสุดสวยที่เข้าตาอย่างมาก คนนี้กลับเป็นภรรยาของเย่เฉินไร้ค่า เขามองไปหาเย่เฉินพบว่าเสื้อผ้าทั้งตัวของเย่เฉิน ราคายังไม่เท่าเสื้อคลุมของเขาตัวเดียวเลย เสื้อคลุมอามานี่ของฉัน อย่างน้อยก็สามารถซื้อเสื้อผ้าที่เขาใส่ทั้งตัวได้ แถมยังเหลือเงินอีก และมองไปหาเสี่ยวสู้หลันที่สวยและน่าหลงไหล แถมยังมีขาที่เรียวยาวและยืนตระหง่าอยู่ข้างๆเย่เฉิน ในใจของเขายิ่งโมโห แม่งเอ้ย เสี่ยวสู้หลันคนที่สวยแบบนี้ หุ่นที่สมส่วน เป็นที่สุดของที่สุดของผู้หญิง ยังสวยกว่าผู้หญิงที่เขาเคยเจอมาหลายร้อยเท่าพันเท่า หรืออาจจะเป็นหมื่นเท่าเลย สุดท้ายก็รู้ว่าเธอเป็นภรรยาของเย่เฉิน ไอ้ยาจอกนี่ แม่ง มึงสวรรค์คงตาบอดไปแล้วแน่เลย บทที่ แปดร้อยห้าสิบห้า เมื่อนึกถึงเย่เฉินหาเมียสวยขนาดนี้ได้ ใจของเจียงหมิงก็รู้สึกไม่ยุติธรรม สีหน้าปรากฏรอยยิ้มปลอมๆออกมา และพูดเสียดสีเย่เฉินว่า เย่เฉิน พวกเราไม่ได้เจอกันนาน นายเปลี่ยนไปมากเลยนะ ดูแล้วพราวเสน่ห์และหยาบคาย นายมันหนุ่มหน้าตาหล่อที่มีมาตรฐานจริงๆ นายเป็นแมงดาตั้งแต่เกิดแน่ๆ ระหว่างพูด เขามองเย่เฉิน หัวจดเท้า และทำเป็นรู้สึกผิดและพูดว่า ถ้าแต่งงานเข้าไปเป็นลูกเขยเข้าง่ายขนาดนั้น หลายปีที่ผ่านมาทำไมฉันต้องทำงานหนักด้วย นายดูฉันสิ ฉันต้องอดหลับอดนอนตั้งใจทำงานจนร่างกายพังหมดแล้ว เพิ่งได้แค่ตำแหน่งผู้อำนวยการมา เมื่อเทียบกับผู้ชายหากินเจ้าแห่งแมงดาอย่างนายแล้ว ฉันรู้สึกอายจริงๆ เจียงหมิงที่พยายามพูดเสียดสีเย่เฉิน ก็เพราะอยากโชว์ฐานะของตัวเองกับเย่เฉินและเพื่อนๆ และเพื่อโจมตีเย่เฉินไปด้วย พูดจบแล้วเขาหันไปมองหลี่เสี่ยวเฟินที่สวยและเด็ก ในเมื่อสาวสวยสุดอย่างเสี่ยวสู้หลันมีเจ้าของแล้ว งั้นก็เปลี่ยนเป็นหลี่เสี่ยวเฟินที่เด็กและสดใหม่ก็ได้ คงจะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปได้ เมื่อก่อนทำไมไม่ได้สังเกตนะ ว่าหลี่เสี่ยวเฟินคนนี้สวยขนาดนี้ ถ้ารู้แบบนี้ตอนอยู่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า น่าจะจับเธอมาเป็นของตัวเอง ขณะนี้คนที่ยืนอยู่ด้านหลังหลายคน ได้ยินเย่เฉินพูดเสียดสี พวกเขาก็ได้ขำออกมา ถึงจะไม่ปรากฏสีหน้าที่ขำ แต่เมื่อมองไปที่คิ้วของพวกเขาแล้ว เห็นได้ชัดว่าสีหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยการดูถูก แต่เย่เฉินก็ยืนอยู่ที่เดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาไม่ได้มีสีหน้าที่โกรธเลย ในใจของเซี่ยวสู้หลันโกรธและพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาว่า คุณผู้ชายคะ สามีฉันไม่ได้ไปทำอะไรให้คุณ ไม่ได้ไปหาเรื่องคุณนะ ทำไมคุณต้องพูดจาไม่ดี และพูดเสียดสีเขาสารพัดด้วย ที่สำคัญ สามีฉันจะเป็นแมงดาหรือไม่เป็นแมงดา และมันเกี่ยวอะไรกับคุณ เขาก็เคยไปขอข้าวบ้านคุณกินหรือ เจียงหมิงไม่คิดเลยว่าเสี่ยวสู้หลันจะเข้าข้างสามีตัวเองขนาดนี้ ในใจของเขายิ่งรู้สึกว่าสวรรค์ไม่ได้ให้ความเป็นธรรมกับเขา ตัวเองมีความสามารถแบบนี้ แต่ทำไมถึงไม่มีเมียแบบนี้กับเขาบ้าง หรือจะเป็นจริงอย่างที่โบราณเคยพูดไว้ว่า สามีที่ดีจะไม่มีภรรยาที่ดี สามีที่ดีจะไม่มีภรรยาที่ดี ส่วนลึกที่สุดในใจของเขายิ่งรู้สึกอิจฉาแรง พูดออกมาอย่างเยือกเย็นว่า สาวสวย ผมไม่ได้พูดเสียดสีสามีคุณนะ ผมแค่พูดความจริง สาวสวยอย่างคุณแต่งงานกับยาจกคนนี้ ก็เหมือนกับเอาดอกไม้ไปเสียบอยู่กองขี้วัว เสี่ยวสู้หลันพูดอย่างเย็นชาว่า เรื่องระหว่างฉันกับสามี คุณเป็นแค่คนนอก ไม่มีสิทธิ์มาพิจารณาตัดสิน คุณจัดการเรื่องของคุณเองก็พอแล้ว เจียงหมิงโดนพูดย้อนจนพูดอะไรไม่ออก เสี่ยวสู่หลันไม่เพียงสวยเท่านั้น แถมยังรักสามีมาก และตามใจสามีตลอดแบบนี้ ช่างน่าอิจฉาจริงๆเลย ขณะนี้ลี่เซียวเฟินทนไม่ไหวและพูดออกมาด้วยความโกรธว่า เฮ้ย เจียงหมิง นายคนนี้หมายความว่าอะไร พี่เย่เฉินของฉันไปทำอะไรให้นายหรือ ถึงจะต้องพูดเสียดสีทำให้พี่เย่เฉินลำบากใจแบบนี้ นายเป็นคนด้อยเหมือนเดิมเลยนะ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย เมื่อเจียงหมิงได้ยินแบบนี้ก็โมโหขึ้นมาทันที ทำไมหลี่เซียวเฟินถึงเข้าข้างเย่เฉินคนนี้ ยาจกนี้มีอะไรดีหรือ ทำไมผู้หญิงที่สวยถึงเข้าข้างเขาหมด เซี่ยวสู้หลันเป็นภรรยาของเย่เฉินแล้ว เข้าข้างเย่เฉินก็พอแล้ว เธอลี่เซียวเฟินไม่ได้เป็นอะไรกับเย่เฉินเลย เธอจะไปเข้าข้างเย่เฉินขนาดนี้ทำไม และเมื่อเจียงหมิงยิ่งมองหลี่เซียวเฟินยิ่งรู้สึกว่า เธอเป็นที่สุดของที่สุดของผู้หญิง เพิ่งอายุยี่สิบกว่าๆก็มีขาที่เรียวยาวแบบนี้แล้ว และมีสะโพกที่สมส่วนเป็นรูปเป็นร่าง ดูยังไงก็ไม่มีทิฏฐิเลย ตอนที่โกรธแล้วทำปากปูดบึ้ง ยิ่งทำให้คนรู้สึกจิตใจเตลิดเปิดเปิง อยากที่จะไปกอดและจูบสักสองที ถ้าตัวเองสามารถเอาผู้หญิงที่อ่อนและเด็กคนนี้มาเป็นของตัวเองได้ จะเป็นเรื่องที่สะใจมาก
เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ